안녕하세요 여러분 사랑합니다 รักทุกท่านรักทุกคนเหมือนเดิมนะคะ กับคุยเฟื่องเรื่องเกาหลีกับพี่แจง kusuma in Korea นะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะมามีเมนูมาแนะนำน้องๆกำลังร้อนๆอากาศร้อนมากนะคะ ช่วงนี้โอ้โหฤดูพักร้อนจริง ๆนะคะ เรามามีมีเมนูง่ายๆถ้าทำง่าย ๆนะคะ ก็คือทำบ้านเราพี่แจงก็ยังไม่เคยเห็นเนาะ เออเอาถั่วถั่วเหลืองอะนะคะ ไปปั่นนะคะปั่นเป็นเมนูสุขภาพนะคะทำง่ายๆทำเย็นๆอันนี้เมนูหน้าร้อนนะเน้นนะคะ เมนูหน้าร้อนก็คือจะใส่เป็นเส้นนะคะ มันมันมีเครื่องปรุงก็คือมีมีเส้นมีเส้นขนมจีนนะคะ จะเส้นขนมจีน อันนี้ลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ พอดีพี่แจงบอกว่าโออีโออีคงกุกซูเนาะก็คือแสดงว่าแตงใช้แตงหรือว่าใช้เส้นด้วยนะคะ แล้วแต่คนชอบจะใช้จะกินกันสองแบบนะคะ ก็คือเส้นเส้นขนมจีนแล้วก็แตงนะคะ อันนี้นะคะต้มต้มแล้วก็ ต้มนะคะ อันนี้คือง่ายๆมันเป็นเส้นแห้งนะคะ แช่ไว้ซะก่อนสำหรับพี่แจงก็คือแช่ประมาณ ห้า นาทีถึงสิบ นาทีแล้วก็ต้มนะคะ ต้มให้เดือดเดือดประมาณ แปด นาทีนะคะ แล้วก็ออกล้างน้ำนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะคะ ต้มเรียบร้อยก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือต้มประมาณถุงหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ถุงกว่าๆนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ คงเป็นกิโลอยู่มั้งคะหนักอยู่นะคะ แล้วก็ มีแตงนะคะ แตงนี่ก็หั่นเป็นเส้นนะคะ เพราะว่าเราจะใช้แทนเส้น เพราะว่าเราอยากกินเป็นเส้นเย็นๆนะคะ เมนูเย็นๆง่าย ๆนะคะ แล้วก็ได้สุขภาพด้วยนะคะ อันนี้คือแตงเราหั่นเป็นเส้น จะเส้นสั้นเส้นยาวแล้วแต่ว่า เออต้องการแล้วกัน แล้วก็มีมะเขือเทศลูกใหญ่ลูกเล็กแล้วแต่นะคะ ชอบให้เป็นสีสันด้วยนะคะ วางเวลาจัดใส่เข้าไป นะคะโอเคแต่พี่แจงอธิบายเดี๋ยวน้องเข้ามาวิธีการทำให้ดูนะคะเนี่ยก็คือมะเขือเทศเราก็ผ่าซีกไว้นะคะ อืมแล้วทีนี้ ทีนี้อันนี้คือของของพี่แจงนี่คือเป็นถั่ว อ่าที่เราไปซื้อในตลาดเลยนะคะ เพราะว่าไม่อยากปั่นอาจจะมันมันจะเสียเวลาพอดีนึกได้เป็นเมนูเร่งด่วนนะคะ ก็คือไปซื้อที่เขาปั่นมาเรียบร้อย อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตมีทุกร้านอยู่แล้วนะคะ เป็นเป็นถั่วถั่วถั่วเหลืองนะคะ ถั่วเหลืองเม็ดใหญ่ๆนะคะ เอาถั่วเหลืองอย่างเดียว แต่พี่แจงเอาผสมงานะคะ งาดำนะคะ มันก็จะเป็นดำๆด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ผสมงาดำๆด้วยนะคะ คือเป็นคือถั่วนะคะทำก็ไม่ได้ยากนะคะ คือเอาถั่ว ที่ยังไม่กระเทาะเปลือกนะคะ ไปแช่น้ำไว้ค้างคืนนะคะ ค้างคืนเรียบร้อยแล้วเราก็เอามา มันมันก็จะเป็นเปลือกมันฟูๆออกมาใช่ไหมบอกเอาเปลือกออกนะคะ แล้วก็ต้มนะคะ ต้มให้จนถั่วสุกนะคะ แล้วก็เอามาปั่นให้ละเอียดให้เนียนเลยนะคะ ไม่ต้องกรองนะคะ มันก็จะได้เป็นน้ำเข้มข้นมากเลยนะคะ ถั่วน้ำเข้มข้นแล้วเราก็เอาน้ำใส่ตามปริมาณที่เราต้องการนะ เข้มข้นเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ แช่เย็นไว้นะคะ มันก็เป็นรสจืดๆนะคะ คือใส่จะใส่เกลือด้วยสักนิดนึง แล้วแต่คนชอบนะคะ ใส่เกลือด้วยเพื่อตัดความกลิ่นคาวอะไรพวกนี้นะคะ ใส่ใบเตย แช่ด้วยด้วยด้วยก็ได้นะคะใบเตยมันก็จะทำให้หอมถั่วมันหอมนะคะเพราะว่าการที่เมนูสุขภาพเราก็ไม่อยากใส่น้ำตาลเราก็จะมีน้ำตาลตักใส่ต่างหากคนไว้ต่างหากนะคะคือเวลาแล้วแต่ความชอบนี่ก็จะมีน้ำตาลนะคะแล้วก็เป็นน้ำผึ้งก็ได้แล้วแต่คนชอบนะคะน้ำผึ้งนี่นี่น้ำผึ้งธรรมชาตินะคะ พี่แจงเตรียมเพราะว่าที่บ้านมีอันนี้ก็เป็นน้ำตาลเอ่อเป็นน้ำตาลธรรมชาติเหมือนกันไม่ไม่ขัดสีนะคะแล้วก็เกลือถ้าคนต้องการเกลือนะคะ ทีนี้อันนี้คือมาจากออกมาจากตู้เย็นเลยนะคะเย็นๆมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราต้องการเมนูคลายร้อนของที่เกาหลีเขาชอบทานกันนะคะที่เมืองไทยพี่แจงยังไม่เคยเห็นแต่ว่าทานก็โอเคมันก็ใช้ได้เรามาลองทำกันดูนะคะอันนี้คือน้ำแข็งเหมือนเดิมนะคะเราก็แช่ไว้ใครต้องการ ออกจากตู้เย็นจะทานเลยก็ได้นะคะแต่ใครต้องการเพิ่มความเย็นความหวานความเค็มนะคะให้เติมได้ตามความต้องการนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็น เป็นสองแบบนะคะก็คือเส้นขนมจีนอย่างเดียวกับน้ำปั่นถั่วเนี่ยค่ะน้ำถั่วนี่นะคะแล้วก็เอาเส้นแตงอย่างเดียวสำหรับคนที่ไม่ต้องการกินเส้นนะคะต้องการกินผักและก็สุขภาพเพื่อ ดูแลน้ำหนักดูแลสุขภาพเราได้ด้วยนะคะคือไม่อยากได้แคลอรี่เยอะนะคะก็ใช้แตงได้นะคะใช้อย่างอื่นแทนได้นะคะโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนมือกันนะคะเดี๋ยวให้น้องเขามาทำให้ดูแรกเราก็จะใช้เส้นก่อนนะคะ
อันดับสองเม
ตามปริมาณต้องการนะคะตามปริมาณที่ต้องการเส้นที่เราจะต้องทานนะคะอันนี้คือตักเส้นขนมจีนใส่เข้าไปนะคะ ต่อมาเอาอะไรใส่ต่อคะ จะเอาทำเป็นสองอย่างรวมกันเลยโอเคอันนี้ก็คืออันนี้น้องเขาเตรียมไว้หมดเลยนะคะเพราะว่าน้องเขาเรียนทางด้าน การทำ อาหารไทยจีนเกาหลีญี่ปุ่น จีนอเมริกายุโรปทำอันนี้ค่ะคือทำเป็นสองแบบเลยนะคะ อันหนึ่งก็จะเป็นเส้นแตงนะคะทำแตงเป็นเส้นนะคะหนึ่งขนมจีนนะคะเออเขย่าขวดนะคะ ก็เทน้ำถั่วใส่เข้าไปเดี๋ยวนะคะ ขยับออกนิดนึงไหมลูกดู มองไม่เห็นโอเค เทถั่วใส่เข้าไป อันนี้ถ้าเราต้มเองก็ตักราดได้เลยนะคะ ขวดหนึ่งก็ประมาณได้ประมาณสี่ถ้วยนะคะอันนี้ขวดประมาณลิตรครึ่งนะคะ นี่นะคะ อ่าค่ะ อันนี้ก็จะมีผสมงาดำมันก็จะเป็นสีเข้มข้นนิดนึงจะใส่ ลองโอเคอันนี้คือเป็นการแต่ง แต่งสีนะคะเอามะเขือเทศวางเข้าไปนะคะ น้องก็ทำแล้วก็น้ำแข็งใส่ น้ำแข็งใส่เข้าไปตามความชอบนะคะตามความชอบของแต่ละบุคคล น้ำ น้ำตาลกับไอตัวน้ำผึ้งใส่ตอนไหนลูก
ใส่แล้วแต่คุณเขาจะกินตอนเราก็ใส่
อืมตอนกินก็ใส่ใช่ไหมคะโอเคอันนี้คือก่อนกินก็ใส่นะคะ รสชาตินะคะเหลวแล้วแต่คนชอบนะคะมันจะหวานหวานมันๆนะคะถ้ามาถ้างั้นก็มันอย่างเดียวนะคะถ้าใส่มีผลไม้หรือใส่น้ำแข็งมันก็จะเย็นๆนะคะทำเป็นเมนูสุขภาพนะคะ ง่ายๆเดี๋ยวพี่แจงจะไปชิมให้ดูนะคะ เดี๋ยวแม่จะลองดูแบบไม่ใส่ก่อนนะคะ อันนี้คือเส้นนะคะ อันนี้ไว้ตักเอาไว้ตักน้ำผึ้งใส่อีกนะ นี่นะคะอันนี้คือเมนูเส้น อันนี้เป็นเส้นขนมจีนนะคะใส่นี่คือถั่ว คือเป็นเมนูสุขภาพได้เลยนะคะเพราะว่าได้โปรตีนได้ครบทุกอย่างสารอาหารนะคะครบปริมาณห้าหมู่เลยเนาะ จะชิมให้ดูนะคะรสชาติที่ยังไม่ได้ใส่ผสมอะไรก็คือถั่ว อย่างเดียวน้ำถั่วอย่างเดียวนะคะ เป็นเส้นนะคะลองทานดูเย็นๆออกจากตู้เย็นนะคะเดี๋ยวค่ะคือเมนูคลายร้อนว่าอย่างนั้นเถอะ อืม มันจะไม่แน่นะมันก็จะรสเย็นนะคะมันๆครับนี่คือถั่ว อืม อืมอร่อยมันๆอ่ะอืมคือไม่แล้วแต่คนชอบคือมันเมนูสุขภาพนะคะ โอเคถ้าเดี๋ยวพี่แจงขอน้ำผึ้งใส่นิดนึงนะคะน้ำผึ้งลองนิดนึงมันจะเป็นรสชาติแบบไหน โอเค ตามความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะคะ นะคะเดี๋ยวชิมดูอีกคำนะคะ อืมเพราะว่า ปกติพี่แจงเห็นมีความรู้สึกว่าบ้านเราไม่เคยกินเนาะเอาเส้นขนมจีนใส่น้ำถั่วเฉยๆมันเย็นๆยังไงมันคือเราไม่กล้าลองคือมีความรู้สึกว่ามันแปลกแต่ทีนี้เนี่ย เรามา เรามาอยู่เออเห็นเขากินเขาชอบกันยังเลยมีมีเฉพาะช่วงหน้าร้อนนะคะหน้าหนาวไม่มีนะคะพวกนี้มันจะต้องเป็นไม่รู้ไม่เคยเห็นนะคะเห็นแต่หน้าร้อนนะคะ อืมอืม ให้รสชาติอีกแบบหนึ่งเนี่ยค่ะ แบบนี้นะจะมีทั้งมันมีทั้งถั่วอย่างเดียวหรือไม่มาแล้วแต่ว่าเขาจะผสมสีอะไรนะแต่แต่หลักก็คือเป็นถั่วเหลืองนะคะ ถ้าเราไปตามตลาดใช่ไหมคะมันก็จะมีอ่างน้ำแข็งแล้วเขาก็แช่ขวดไว้นะคะ ซื้อนะคะถ้ามีเส้นแล้วก็ลวกกินได้เลยนะคะหรือว่าจะเอาผัก น้ำราดเลยนะคะไม่ต้องใส่อะไรเลยนะคะนะคะเมนูสุขภาพนะคะ โอเค ใส่น้ำผึ้งนิดนึงมีความรสชาติรสชาติใช้ได้นะคะอืมโอเคต่อมาเดี๋ยวจะมาชิมตัว แตงให้ดูนะคะ อันนี้เมนูแตง เขาอยากกินนะคะเขาอยากกินน้องๆเขาอยากทานนะคะมันเย็นๆอ่ะเขาก็เลยบอกว่าแม่ทำก็โอเคทำแม่ก็จัดการ เออเขาก็จะเตรียมเส้นเตรียมอะไรไว้แม่ก็จะซื้อน้ำถั่วมานะคะเพราะว่าคือเป็นเมนูเร่งด่วนต้องการจะทานทันทีเพราะว่าร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้สุขภาพด้วยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ อืม จะหั่นเป็นเส้นเล็กก็ได้นะคะอืม เมื่อมันจะรสชาติอีกนี้เป็นรสชาติผักอันนั้นเป็นรสชาติเส้นนะคะ จะเอาน้ำตาลแบบนี้ก็คือคนๆนะก็ได้สบายเลยนะคะ เดี๋ยวเรามานะคะโอเคน่าสนใจมากๆลองทำดูนะคะพี่แจงแนะนำนะคะก็ใส่ใส่ช้อนหนึ่งเหมือนกันนะคะ โอเค หรือว่านะคะถ้าลองทำดูนะแต่ไม่เคยทำพี่แจงไม่เคยทำแบบสองอย่างนะคะคือเอาแตงกับเส้นผสมกันยังไม่เคยทำนะคะแต่เดี๋ยวจะลองดูนะคะ แต่วันนี้ก็จะทำแค่สองอย่างให้ดูนะคะเพราะว่าเราก็อยากเน้นเรื่องสุขภาพถ้าลองเอาเป็นเมนูผักนะคะเพราะว่าสำหรับคนที่เขาต้องการ เอ่อไม่อยากได้แคลอรี่เยอะเกินไปไม่ต้องเอาเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องเอาเส้นเพราะว่า เส้นทำจากแป้งใช่ไหมล่ะคะเขาก็ไม่อยากเขาเอาผักอย่างเดียวอะไรก็ได้ อืม หอมน้ำผึ้ง โอเคค่ะ อิ่มแน่นอนค่ะเพราะว่าถั่วเขาเข้มข้นมากนะคะอิ่มนะคะเย็นสบายกินทานง่ายสำหรับเมนูหน้าร้อนนะคะดับร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ ช่วงเด็กๆอยู่บ้านนะพี่จะต้องต้องต้องหาเมนูเยอะแยะหลากหลายตอนนี้ก็จะสบายไปนิดนึงนะคะเพราะว่าลูกช่วย ลูกสาวเขาชอบทำกับข้าวเรียนทำอาหารด้วยนะคะเมนูหลากหลายมันก็จะทำให้ว่า ทำให้มีการการ enjoy กับการกินนะคะเมนูง่ายๆที่หาแบบง่ายๆเลยอุปกรณ์ได้ง่ายๆไม่ต้องไปเตรียมอะไรมากมายนะคะลองทำดูกันนะคะพี่แจงเป็นเมนูที่แนะนำและได้รับสุขภาพด้วยนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะคะพี่แจงก็คือต้องการอยากจะให้ทุกคนสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงไปด้วยกันนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงนะคะ건강하시고 행복하시기 바랍니다. 그럼 오늘 안녕히 계세요. 시청해 주셔서 감사합니다. 사랑합니다. นะคะก็คือรักทุกท่านรักทุกคนนะคะสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงนะคะพี่แจงขออนุญาตทานก่อนนะคะบ๊ายบายขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ